แก๊กแก๊กแก๊กอะไรแก๊กอะไรของมึง
แจ็คอะไรล่ะแจ็คอะไรของมึง
อันนี้คือการสมสู่ของละมั่งนะฮะ
ละมั่ง
เขาเป็นคู่เกย์นะครับคู่นี้นะครับ ผ่านโลก Socialcam นะครับเขาจะบ่งบอกความรักของเขา
เดี๋ยวจะเอามึงมั่งเอาขาหนีไอ้ แม่งมันเป็นที่เป็นทาง
กระทำให้ดูหน่อยฮะว่ากระทำกันยังไงครับ กับการสมสู่ฮะคุณสำรอกคุณนอนคว่ำฮะเดี๋ยว คุณสนเขาจะ เอาละฮะคู่นี้เป็นคู่รักกันนะครับ
ไปจะถีบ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 
ถีบได้ถีบ
อย่ายุ่งกับกู
เขาอ้ายอย่างนี้นะฮะเขาอ้ายอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อคืนเขากระหน่ำกันมากนะครับ เขารัวตูดกันเมื่อคืนนะฮะ
กระเด้า
กระเด้วแหม
กระดึ๊บ
เป็นคู่เกย์นะฮะ
กระดอกกระแดก
วันนี้มาเพชรบูรณ์นะครับก็มาเปิดโรงแรมแล้วก็
มาแดกมะขามกัน
เดี๋ยวมาแดกผ้าคุณไม่เคยมาถาม
อัดตัวดำกัน หรือว่าระเบิดถังขี้กันนะฮะ
แรงแรมต่อไปด้วย
ดูครับ เนี่ยไม่ไหวเลยนะฮะเพราะว่าโดนระเบิดถังขี้ไปหนักเมื่อคืนนะฮะ
อีคือแตก
ครับผมลากันไปก่อนนะฮะกับคู่เกย์คู่นี้ครับสวัสดีครับ